อี พี นี้นะคะมุกจะพาทุกคนนะคะมาดูทุกเมนูที่อยู่ในคาเฟ่ออสเตรเลียเลยค่ะ ว่ามีเมนูนมอะไรบ้าง และวิธีทำในแต่ละเมนูทำยังไงสำหรับใครที่อยากจะเป็นบาริสต้าออสเตรเลียต้องดูคลิปนี้เลยค่ะ กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ ทีละเมนูเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ Espresso Base เมนูนี่คือ เอสเปรสโซ่นะคะ เอามาทำเป็น พิคโคโลลาเต้ลาเต้แฟลตไวท์คาปูและม็อคค่าอ่ะม็อคค่าทำได้ สอง แบบ อยากรู้ว่าทำยังไงดูคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่channel ของมุกนะคะ MISSMOOK Melbourne ค่ะ และวันนี้นะทุกเมนูที่เราเสิร์ฟในคาเฟ่ออสเตรเลียเลยนะคะ วันนี้ทุกคนอยู่ในคาเฟ่ที่มุกทำงานนะคะเมล็ดกาแฟที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ทุกคนเราจะใช้เมล็ดกาแฟของ Axil Coffee Roaster ค่ะ แล้วก็เมล็ดที่เราจะใช้ในวันนี้สำหรับเมนูกาแฟนมนะคะ ทุกคนจะเป็นตัว Seasonal Espresso ค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ ทุกคนถูกถามเข้ามาเยอะมากเกี่ยวกับเมนูต่างๆ ว่าแต่ละเมนูต่างกันยังไง วันนี้เราจะมาทำให้ครบทุกเมนูเลยนะคะ และวันนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวมุกขอแนะนำอุปกรณ์ที่มุกใช้ก่อนนะคะสำหรับเมนูร้อนนะคะ พวกเมนูลาเต้ลาเต้นะคะ แล้วก็พิคโคโลลาเต้เราจะใช้เป็นแก้วของ Duralex นะคะและมุกจะแปะพิกัดเอาไว้ให้ใน description ข้างล่างนะคะ ส่วนแก้วในเมนูร้อนนะคะ ทุกคนเราจะใช้เป็น Love Ramix นะคะ มุกจะใช้เป็นแบบคละไซส์นะคะ เพื่อที่ใครที่จะดูไปเป็นตัวอย่าง จะได้เลือกได้ว่ามีไซส์อะไรบ้าง ซึ่งสองไซส์ที่มุกใช้ในวันนี้นะคะ อันนี้คือ สองร้อยมิลลิลิตร นะคะ แล้วก็อันนี้คือ สองร้อยห้าสิบ ก็ลองดูนะคะว่าแบบไหนจะเหมาะกับลูกค้าที่ร้านเราหรือว่าไซส์แก้วที่เราอยากใช้นะคะ พิชเชอร์ที่มุกใช้ในวันนี้นะคะ เป็นของเทมนะคะ ดับเบิลยู พี เอ็ม อันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะ ส่วนคนที่อยากจะให้มุกลองใช้ pitcher อื่นๆนะคะ มุกมี Jibi Jug แล้วแล้วมุกก็มี Jibi Jug นะคะ แล้วก็มี เอ็ม เอช ดับเบิลยู Bomber อีกที่ยังไม่เคยเอามาทำคลิปให้ดูนะคะ ก็ลอง request มาแล้วกันว่าอยากให้ใช้ pitcher ของอะไร วันนี้เราใช้เป็นของอันนี้ก่อนนะคะทุกคน เราจะเริ่มจากเมนูที่มีขนาดแก้วเล็กไปใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราจะทำรวดไปเลยนะคะ คือมุกจะทำช็อตไว้ก่อน แล้วก็ด้วยความที่เราไม่ได้ดื่มอยู่แล้วเนาะ มุกจะค่อยๆอธิบายไปแล้วกันนะคะสำหรับเมนูในออสเตรเลียเนี่ย ที่นี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของออเดอร์ในแต่ละวันของเราจะเป็นเมนูร้อนหมดเลยนะคะเช่น ลาเต้จะเป็นอันดับหนึ่งที่ยอดฮิตตลอดกาล แฟลตไวท์ คาปูชิโน่ มอคค่า เรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะสำหรับช็อตกาแฟนะคะ ทุกคนบางร้านก็ใช้เป็น Single Shot Espresso บางร้าน ก็ใช้เป็น Double Shot บางร้านใช้เป็น Ristretto อันนี้ต้องบอกเลยว่า แล้วแต่ร้านที่เราไปทำงานเลยนะคะ อย่ายึดติดเพราะว่าแต่ละร้านเขาก็จะมีสูตรที่ไม่เหมือนกัน เราจะมาเริ่มเมนูแรกนะคะที่เอสเปรสโซ่กับพิคโคโลลาเต้นะคะทุกคน มุกจะใช้ช็อตนะคะเป็น หนึ่งช็อตต่อ หนึ่ง เมนูนะคะ เพื่อทำความเข้าใจง่ายๆนะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นเอสเปรสโซ่หนึ่งช็อตนะคะ เราจะที่เนี่ยเขาจะใช้เป็น Double Spout Portafilter แบบนี้เลยเนาะ ก็จะเห็นว่ามันจะทำได้ หนึ่ง รอบคือทำได้ สอง แก้วพอดีนะคะ เมนูต่อไปที่จะทำนะคะคือ flat white กับลาเต้นะคะ จะอยู่ในแก้วนี้ ลาเต้เนี่ยจะต้องอยู่ในแก้วใสเสมอนะคะทุกคนอ่ะอันนี้เราได้มาแล้วนะคะทุกคนหนึ่งช็อตแบบนี้นะคะคือเอสเปรสโซ่แล้วก็หนึ่งช็อตในนี้คือพิคโคโลลาเต้นะคะเดี๋ยวเราจะ steam นมแล้วก็ค่อยๆเทมาพร้อมกันเลยนะคะมุกก็จะเริ่มทำ ม็อกค่าคาปูชิโน่นะคะ ด้วยความที่เราใช้แก้วใหญ่มากนี่เสร็จแล้วนะคะแฟลตไวท์ของมุกนะคะจะอยู่ในแก้ว 200ml แล้วก็ลาเต้ของมุกจะอยู่ในแก้วดูราเล็กซ์ไซส์นี้นะคะเดี๋ยวจะแปะทุกอย่างพิกัดเอาไว้ให้ใน description นะคะนี่คือแบบนี้เนาะอันนี้คือเอสเปรสโซ่นะคะก็คือจะเป็นกาแฟหนึ่งช็อตล้วนๆแบบนี้เลยนะคะจริงๆแก้วนี้เราสามารถเอามาทำเป็นพิคโคโลลาเต้ก็ได้แต่ส่วนใหญ่ร้านนะเขาจะใช้แก้วใสแบบนี้ในการทำพิคโคโลลาเต้มากกว่าซึ่งอันนี้ก็คือเอสเปรสโซ่หนึ่งช็อตแล้วเราก็เอาเอสเปรสโซ่มาต่อยอดภาษาฝรั่งอ่ะเขาจะเรียกว่าเอสเปรสโซ่ base เมนูก็คือเมนูที่มี base กาแฟเป็นเอสเปรสโซ่ซึ่งเราจะเอามาทำเป็นพิคโคโลลาเต้ต่อ เอามาทำเป็นลาเต้ต่อ เอามาทำเป็นแฟลตไวท์มอคค่าแล้วก็คาปูนะคะเดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างของแต่ละเมนูกันเลยนะคะทุกคนเริ่มจากเราจะ steam นมกันก่อนนะคะทุกคนมุกจะใช้ pitcher ขนาด หกร้อยมิลลิลิตร นะคะในการ steam สองเมนูพร้อมๆกันนะคะ เราก็จะเทนมนะคะทุกคนลงไปประมาณ สำหรับสองแก้วคือที่ขีดตรงนี้พอดีเห็นไหมขีดมันจะมีเส้นขีดของ spout อยู่นะคะเราจะเทนมไปประมาณนี้แล้วก็เราจะเริ่ม steam นมทุกคนอย่าลืม purge ก่อนนะ purge คือการทำแบบนี้ค่ะ ต้องทำก่อนทุกครั้งนะคะอ่ะปึ๊บเราจะ steam พร้อมกันไปเลยนะคะสองแก้วนี่คือมุมในการ steam นมของมุกนะคะนมจะต้องหมุนไปในทางเดียวกันมือขวาคอยจับอุณหภูมินะคะนมจะต้องเงียบ อ่าทีนี้เราก็จะมาเท ลาเต้อาร์ตนะคะด้วยการใช้ pitcher อันนี้นะคะเวลาแบ่งนมถ้าจะให้ลูกค้าชิม เราควรจะอุ่น pitcher นะคะแบบนี้ก่อนเพราะว่าเวลาเราแบ่งนม ไปใน pitcher ที่มีอุณหภูมิห้องอ่ะบางทีอุณหภูมิมัน drop เพราะว่า pitcher มันเย็นนะคะอ่ะเราจะมาเทลายเราจะมาเริ่มเทที่ลาเต้ก่อนเลยนะคะทุกคน เป็นหัวใจแบบนี้นะคะ อ่ะเสร็จแล้วหนึ่งเมนู เวลาเราแบ่งนมที่จะเทนะทุกคนเราก็ต้องแบบคอยวนแบบนี้อยู่ตลอดคอยวนแบบนี้อยู่ตลอดนะคะแต่ไม่ต้องให้กระเด็นแบบมุกนะ เมนูถัดไปที่เราจะทำนะคะคือ flat white ด้วยความที่แก้วมันเป็นแก้วไซส์แบบเล็ก 200 มิลลิลิตร มันก็จะเล็กนิดนึง นี่ วนค่ะ อยากจะวาดลายอะไรนะคะ ก็วาดไปเลย ที่เราเทลาเต้ก่อนเพราะว่าฟองทั้งหมดเยอะกว่ามันจะได้ไปอยู่ในเมนูลาเต้เนาะ แฟลตไวท์เนี่ยมันฟองบางนะคะ ประมาณ ศูนย์จุดห้า เซนเท่านั้นเอง แต่มันก็วาดลายได้นะคะ เมนูต่อไปเราต้องทำแยกกันแล้ว เพราะว่ามันเป็นเมนูคาปูชิโน่กับมอคค่า คาปูเนี่ยคือนม steam เฉยๆ แต่มอคค่าคือเมนูที่เราจะต้องใส่ช็อกโกแลตลงไปด้วยนะคะ เราจะมาเริ่มที่คาปูชิโน่ก่อนละกันนะคะ เราจะ steam นม ตามปกตินะคะ เป็นนมที่มีฟองหนาประมาณหนึ่งเซน อ่า ทีนี้ keyword ของคาปูชิโน่หรือการทำให้มันเป็นคาปูคือ นี่คือช็อตกาแฟปกติใช่ไหมทุกคน แต่ว่าพอมันมาเป็นคาปูชิโน่อะสิ่งที่เราต้องทำอ่ะคือเราจะต้องโรยผงช็อกโกแลตลงไปข้างบนแบบนี้นะคะ มาทีนี้คาปูชิโน่นะคะ ก็คือเรามีช็อกโกแลตโรยด้านบน เราก็อย่าวนนมเยอะ เพราะว่าช็อกโกแลตมันก็จะถูกดูดลงไปกลายเป็นสี มันก็ไม่ได้ต่างกันมากนี้นะทุกคน นี่ อ่า คาปูชิโน่นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่คือคาปูชิโน่คือมีช็อกโกแลตอยู่ด้านบนแบบนี้ ส่วนมอคค่า จริงๆมอคค่าเนี่ยเราทำได้สองแบบนะทุกคน เราสามารถทำได้แบบแรกก็คือแบบที่เราใส่ช็อกโกแลตลงไป ในช็อตกาแฟเลย กับแบบที่สองคือแบบที่มุกจะทำให้ดูก็คือเราจะใส่ช็อตลงไปนะคะ เป็นช็อตกาแฟเปล่าๆแบบนี้นะคะ เราจะ steam ช็อกโกแลตลงไปในนมนะคะ เดี๋ยวมุกจะทำให้ดูนะ ก็คือที่ร้านอะใช้วิธีแบบนี้นะทุกคน เดี๋ยวมุกทำให้ดูสองวิธีนะคะ วิธีแรกคือวิธีนี้ ก็คือวิธีที่เราจะใช้ นมสด นะคะ เราจะใช้นมก็คืออ่ะ ใส่นมลงไปนะคะมุกใช้ พิชเชอร์ ขนาดใหญ่หน่อย เพราะว่าแก้วเรามันเป็นไซส์สองร้อยห้าสิบเนาะ ความเป็นมอคค่าก็คือที่บอกนะว่ามันต้องมีช็อกโกแลตเราก็จะใส่ช็อกโกแลตลงไปแบบนี้ แล้วเวลาเรา steam นม เราก็จะ steam ไปเลยแบบนี้ค่ะ เห็นไหม steam ช็อกโกแลตมันก็จะเป็นนมสีน้ำตาล ก็คือเป็นนมผสมช็อกโกแลตเลย เวลาทำ hot chocolate เราก็ทำแบบนี้เหมือนกันนะคะ เสร็จปุ๊บก็เช็ด purge แล้วช็อตทำยังไงช็อตเราก็ต้องโรยผงช็อกโกแลตลงไปเหมือนกันเหมือนกับคาปูเลย เพียงแต่ว่านมของมอคค่าทุกคนมันจะเป็นนมแบบช็อกโกแลตแบบเนี้ยเนี่ยมันจะไม่ใช่นมสีขาว มันจะเป็นนมผสมช็อกโกแลตนะคะ อันนี้คือมอคค่าแบบวิธีแรก เวลาเราเทนมก็เลี้ยงช็อกโกแลตไว้ด้านบนเหมือนเดิมแบบนี้นะคะ มอคค่าก็เป็นเมนูที่ยังจะสร้างลาเต้อาร์ตได้อยู่ดี เพราะว่าฟองนมก็จะประมาณ หนึ่งเซนอ่ะเสร็จแล้วนะคะ นี่คือมอคค่าเห็นไหมนมมันจะคนละสีกัน มอคค่า ในแบบที่เราจะใส่ซอสช็อกโกแลตนะคะ แล้วมุกจะ steam นมพร้อมกัน กับปิโกโลลาเต้อีกแก้วหนึ่งไปเลยนะคะ แต่ว่าแก้วเราหมดอ่ะงั้นเราใช้เป็นแก้วนี้แล้วกันนะ เป็นแก้วแบบสมมุติ ซึ่งวิธีนี้นะทุกคนก็คือเราจะมีช็อตกาแฟแบบนี้ใช่ไหม แล้วเราก็จะมีซอส ช็อกโกแลตใช่ไหมคะ เราก็ใส่เนี่ยซอสช็อกโกแลตลงไปอย่างนี้ หลายร้านเขาก็จะมี recipe ว่าต้องใส่ช็อกโกแลตเท่านั้นเท่านี้ อันนี้ก็แล้วแต่นะ ถ้าร้านแต่ละร้านก็จะมีสูตรไม่เหมือนกัน key คือเราจะต้องคนให้ช็อกโกแลตมันละลายกับไปเห็นปะ มันจะเป็นช็อกโกแลตกับกาแฟไปเลย เราต้องคนให้มันละลายก่อน หลังจากนั้นเราจะ steam นมแบบนี้ค่ะ นมเปล่าๆ ซึ่งอันนี้มุกจะ steam นมสำหรับแก้วนี้ที่เป็นเมนูมอคค่าแบบผสมช็อกโกแลตไปแล้วกับปิโกโลลาเต้ด้วยกันนะคะ มุกจะใช้ pitcher ไซส์นี้ ปึ๊บ เราก็จะ steam นม อุ้ยขอโทษไม่เห็นใช่ไหม อ่า นี่ แล้วเราก็จะมาแบ่งเทเหมือนเดิมค่ะทุกคน คนที่ เรียนพวกคลาสอะไรต่างๆมาก็จะพอรู้ว่าเราต้องมีวิธีแบ่งเทยังไงเนาะสำหรับแก้วแรกนะคะทุกคน อ่ะ มอคค่าอย่าลืมมอคค่าทุกครั้งต้องใส่ ผงช็อกโกแลตลงไปแบบนี้นะคะ ต้องโรย ทีนี้เราก็จะมาดูการเทเนาะ นี่อ่ะแก้วแบบนี้ก็จะเทยากนิดนึง เพราะว่ามันมีความ มีความสูงนะคะ แต่ว่าก็เทได้ เราก็เลี้ยงช็อกโกแลตไว้เหมือนเดิม ตึง อันนี้คือมอคค่าเวอร์ชันที่เราใส่ ช็อกโกแลตลงไปในกาแฟแล้วนะคะทุกคน มีทำได้สองแบบ อ่ะ เสร็จแล้วมอคค่าแบบที่หนึ่ง อันนี้คือเมนูปิโกโลลาเต้ คือนมอ่ะมันจะน้อยมาก เพราะว่าด้วยความที่แก้วอ่ะ ปริมาตรแก้วอ่ะ มันแค่ เก้าสิบมิลลิลิตร ดังนั้นมันก็อาจจะ เทยากสำหรับมือใหม่นิดนึง แต่ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะทุกคน ชาดา เสร็จแล้วนะคะ นี่คือปิโกโลลาเต้ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูสรุปเมนูตรงนู้นกันค่ะ มุกเรียงให้อยู่ตรงนี้นะคะ ครบทุกเมนูแน่นอนเลยนะคะทุกคน เมนูแรกที่มุกทำนะคะ คืออันนี้เลย เอสเปรสโซ่ เมนูคือเมนูนี้เป็นเมนูที่เราเอาเป็นตัวตั้งต้น เป็นเอสเปรสโซ่ที่เอาไป base เป็นเมนูต่างๆที่ออกมาตรงนี้นะคะ นี่คือเมนูนมที่ ครบหมดในออสเตรเลียที่ทำขายในคาเฟ่นะคะ คือเหมือนจะเยอะใช่ไหมจริงๆไม่เยอะเลย แล้วก็เมนูมีอะไรบ้างนะคะ นี่เลยเมนูแรกเป็นไซส์เดียวกันนะคะ หมายถึงว่าแก้วไซส์เดียวกัน เป็นไซส์เอสเปรสโซ่ cup ปิโคโลลาเต้นะคะ คือชื่อเมนู ซึ่งเมนูปิโคโลลาเต้เนี่ย เราจะใช้เป็นแก้วเซรามิกแบบนี้ก็ได้ หรือว่าเราจะใช้เป็นแก้วใสแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าต้องเป็นแก้วที่มีขนาดประมาณ สามถึงสี่ ออนซ์ ต้องไม่ใหญ่เกิน เพราะมันคือลาเต้ขนาดเล็ก ส่วนลาเต้ขนาดปกตินะคะ ทุกคนคือแก้วนี้นะคะ อันนี้คือลาเต้ ลาเต้ประเทศเนี้ยต้องอยู่ในแก้วใสเท่านั้นอ่าถ้าไม่ใช่แก้วใสก็ไม่ใช่ลาเต้นะคะทุกคน ลาเต้ล่ะมีฟองนม มีฟองนมประมาณหนึ่งเซนนะคะ อันนี้คือฟองนมประมาณหนึ่งเซน เมนูถัดไปนะคะจากลาเต้ อันนี้คือเมนูแฟลทไวท์ แฟลทไวท์เนี่ยจะเป็นเมนูที่มีฟองนมประมาณ ศูนย์จุดห้า เซนอยู่ในแก้วเซรามิก ซึ่งฟองนมมันจะต้องไม่หนาเห็นไหมมันไม่ได้มีความหนาแบบ fluffy เหมือนกับพวกคาปูหรือว่าลาเต้นะคะ เมนูถัดมานะคะเป็นเมนูยอดฮิตอีกเหมือนกันก็คือคาปูชิโน่ คาปูชิโน่เนี่ยนะคะที่ร้านเนี่ยจะใช้ระหว่าง หกถึงแปด ออน บางร้านใช้ ห้า ออนก็ได้คือแล้วแต่เราเลยว่าเราจะใช้ขนาดกี่กี่กี่ออน แล้วก็จะคิดเงินเท่าไหร่จะใช้กาแฟกี่ช็อต อันนี้คือแล้วแต่เราคาปูชิโน่เนี่ยจะอยู่ในกับแก้วเซรามิก ซึ่งไซส์อย่างที่บอกคือใช้ไซส์อะไรก็ได้ จะต้องมีช็อกโกแลตผงโรยข้างบนแล้วก็เทลายลาเต้อาร์ตบางร้านที่อาจจะไม่ได้เน้นเทไม่ได้เน้นลายก็จะเทไปเต็มแก้วเลยแล้วก็ใช้ผงช็อกโกแลตโรยด้านบนก็จะรู้ว่าเป็นเมนูคาปูชิโน่นะคะ อีกเมนูหนึ่งสุดท้ายทุกคนมุกทำมาสองแบบ แบบแรกคือแบบนี้ที่มุกทำในคลิปนะคะ ก็คือเป็นนมผสมกับช็อกโกแลตแล้ว steam ไปเลยเป็นนมสีน้ำตาล กับแบบนี้คือการใส่ช็อกโกแลตซอสลงไปในกาแฟ คนก่อนนะคะ ใส่ช็อกโกแลตซอสไปกับเอสเปรสโซ่แล้วก็คนแล้วก็ค่อย steam นมสีขาวปกติ ซึ่งทั้งสองอันเนี้ยทำได้ทั้งสองแบบนะคะ แล้วก็เลือกใช้แบบไหนก็ได้ แก้วจะใช้แบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะใช้แบบธรรมดาก็ได้ จะใช้ไซส์อะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าช็อกโกแลตจะต้องอยู่ในกาแฟ ไม่ว่าจะอยู่ในช็อตหรือจะอยู่ในนมก็ได้ แล้วก็ต้องมีช็อกโกแลตโรยด้านบนแบบนี้นะคะ และนี่คือทุกเมนูนมแล้วนะคะ ที่อยู่ในคาเฟ่ออสเตรเลียสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้นะคะ บ๊ายบาย